สบายดีเด้อพี่น้องเนาะมาเออพี่น้อง
โอ้อันนี้ก็คืออาชีพใหม่บ่าวเอิร์กเนาะพี่น้องหลังจากไปอยู่น้ำขอบครัวเนาะ ในธุรกิจใหม่พี่น้องนี่
กระสีนหมูอยู่นี่
มันได้ นี่เนาะโอ้บ่าวเอิร์กขายยังแน่บ่าวเอิร์ก
เออทางเฮาก็มีกระปุ่นเนาะ
โอ้นี่เนาะพี่น้อง
กระปุ่นแล้วก็ มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเสียบเครื่องเนาะ
โอ้ จอดจอดชื่อขนมเนี่ยชื่อวะ
เออเฮ็ดก็มี
เสียแล้วว่าจะมาบ่แสบบ่เป็นตัวเองกันบ่บ่แสบ
ตัวนี้กินนะ
มีหยังแน่บ่าวเอิร์ก โอ้นี่เนาะพี่น้องเออ
สีขาดเบิดแต่พี่น้องเอ้ยนี่เด้อนี่
แหกกระปุ่นนั่งแกเอาเอาไปตำทงเท่าไรนี่
สองสิบพัน
เขาเขาเอาแล้วบ่
เอาเลย
เนี่ยเขาเอาเลย
บ่บ่ได้เอาตัวนี้
เออเอาเขาสิเอากระปุ่นซอยทงนึง
ตัวนี้ของมังอ้างมันผางมาซะก่อนเด้อ
เออเออเออ
เนี่ยจะสิบ่เข้าไปพุ่นบ่ฮะมีคนซอย
เอาน้องแก้ว ทงสิบพัน
เอาไปบ้านเฮาหาปลาไข่เราซอยฉีดหมู
เออเขาไปขายไปขายแน่
ไปเจ้ากินแล้วบ่ได้เข้าไปกินข้าวกันติ
ฮัน
ยังเนาะบ่ทันได้กิน
พี่มาตัดกินรถเขาเพศพี่น้องเบิ่งมีหยังแน่
นี่ก็เป็นรักแหล่กับซีนหมูอยู่นี่
โอ้เบิ้งเบิ้งสบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผูสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเขาสู่ซ่องหวังตายสาวลาวคือเก่าแล้ว ตอนนี้เนาะพี่น้อง อ่าอันนี้ก็คือรถไอเอิร์กเนาะเนี่ยเพิ่นสร้างครอบสร้างครัวเพิ่นแบบว่าทำมาหากินนะพี่น้อง เพิ่นเลาะขายของน้ำรถแบบนี้พี่น้องนี่อันนี้ก็คือแบบ ซีนหมูเนาะแต่ว่าน้องตายกับน้องแก้วสิอาสาไปขายให้เพิ่นเนาะโบเบิร์ดกับสิบกลับเนาะพี่น้องนี่มีอีหยังแน่แต่ว่าไอเอิร์กขายมากเกือบเกือบเบิร์ดแต่ยั่งดำเด็กดำน้อยเนาะน้องใต้สิเขาไปขายอยู่ในบ้านกับน้องแก้วเนาะว่าสิขาดหรือบ่ขาดพี่น้องถ้าติดตามกันเลยเนาะก่อนไปรับส่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอาพี่น้อง
เพื่อเป็น นี่เนาะลูกค้าเฮา
อีหยังอีหยังเนี่ย
นี่ ฮันแหละเบิ่งเบิ่งเอาเองตามนั้นแหละ
โอ้ สะอาจจะแม่นบ่เอิกคุณหายเนาะ บ่มาขายอีกโอ้ย
จ้าเอ เอายังด่านี่ได้ขนมเอาบ่เอาให้แม่มึงซื้อให้
สิพาเห็นบ้ากันดะ
เอาเออแม่มึงซื้อให้เด้อ
ห้อยก็ซื้อเพิ่นตาย
บ่นะห้อยข่อย
เดี๋ยวให้อ้ายตำ
เออ
เขาอีสังเลย
ใช่ละป้าหลอดประดง
โอ้ยผมคิดอยู่อีหยังใส่ในนี่
อันนั้นเป็นสีนโมเนาะ อาหารอาหารดิบตัวนั้น
ใช้ได้แล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อฮู้ฮู้ ปะไค
มาบอกอันแนวกินนี่ได้ได้ อีหยังก็มีเวิร์ดโอ้
เดี๋ยวพี่น้อง
สัตว์เป็นตาแสบเนาะข้ามาขายก็ได้โอ้ยท้อง
เออไข่ก็ไม่ดีดปากอยู่
เออ สะอาดใช่ไหมเนาะ น่าสิเขามาแต่เวทคุณเนาะ
จีจูตาจูใจจูใจ
ไปเบิ่งหาคนจะเบิ่ง คุณเอาก็เอาคุณเอาก็ได้เอา เอ้ย ตายกินแห้งกินดี
ลุงเซน
นี่ไปกินที่ไหนก่อน
มา
ก็ขายเด้ที่ตายมันอันนั้นบ่แห้งแด่
อีหยังอ่ะ
เนาะ
ขายเด้
ทงเท่าไรฉัน
ทงสี
อีก็ตายเอาให้บ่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 ทงห้าพันบ่นี่
ทงสี
บ่เอาหรอก
ของเละแล้วเอาเลยแกะแลนแลนเข้าไปบ้านในบ้านเลย
มันของ ป้าเบิ่งหน้าพุ่น เจ้านายจะเจ็บ
ซื้อให้ลูกแล้วเป็นหยัง
คันห้าพันกูจะเอาให้มันเอามา
เขาก็ขายเขาก็เอากำไรแต่ว่า
แม่เบิ่งโอ้ยโอ้ยเจ้านายคอยหึนนั่นนี่ เอาเร็ว ยังยังก็ซื้อให้กินแล้ว ป้าก่อน ว่าโอ้ยเบิ่งประกอบกูสิฮีดก่อนชาติหน้ามัน คันหาวันกูจะเอาให้อยู่เอากลัวมีหันป้า
เอาแม่ผัวมี
โอ้ยสั่นโอ้ยไม่มีพลาดมัน บ่มีหาพันบ่
ผัวมีกระชิบไปสิหา
เอออย่าเฮ็ดยังมา ห่วย
ไปสิเป็นแน่แน่
คนก็ขายแพงขายดียามมื้อแลงก็ขายถูกตัว
เนี่ยมาแรกเขาก็ขายเอากำไรเขาสิได้ยังสั่นขายทง
อืม
บ่เอาเหรอ
บ่บ่เอาดอกมันแพงโพด
เอากล่องมานั่น
บ่ขาด
บ่ บ่แพงจะได้เขาขายเอากำไรแต่ว่าบ่แม่น
เฮ็ดทุกไรเฮ็ดนี่
เฮ็ดบ่แม่นถุงซะเอาบ่
โอ้มันจะแพงโพดเขาขาย
ตัวไปถามไปเอิ้นให้ได้นั่น
เขาขายสิบพันสิบห้าพันหนึ่ง
เออชิบหาก็ชิบหา
มาเว้าเว้าน้ำเขา
อืม มันมีหยังมันจะเอาเฮ็ดนี่ไปแจกกินเนี่ย
เนาะพี่เนาะ มาขายให้ปะเขาเนาะ
เนี่ย อันนี้หัวหอยนี่จะเป็นยัง เฮ็ดน้ำนี่ไงหันว่าเฮ็ดบอกให้เอายังว่างอยู่
บ่เอามันมาแล้ว อ้อมขี้เล็กหมอหนึ่งกระเบิดกูว่าสิไปกินเละ จังไรจังสันกูบ่เฮ็ดให้กินดอก
เอาพี่น้อง
บ่เคยเห็น
ว่าเนี่ยเฮ็ดรถห้าพันมันซ้ำมาเนี่ยเขาบีบมันหลาย
ของอ้ายเออ ของข่อยข่อยข่อยให้แล้วนะ หันมันยังซ่อนเงินบ่ถือแต่พัดตะพึ แล้วสิว่าจังใด เนาะพี่น้องขายให้ปะเขาเองนี่แหละใครบ่ซื้อก็ได้ คนซื้อบ่ตีคนตีบ่ซื้อได้ โอ้ยบอกเพิ่นบ่ได้
มันพ่อใจเขาจะบอก
บ่พอจังไดสามสิบห้าพัน
ไม่หรอกเท่าไหร่
ไม่ละสิบยังมา
เออ
เก้าพัน
สามพัน
เช้าเช้ากับสิบห้าเป็นสามสิบห้า
ถ้าว่าจะพ่อมันเรืออีกที่หาพัน
คอยว่าจ้านั่นคือเจ้า อย่ามาว่าให้คนอื่น
ว่าเองมาพ่อ
บ่จ้า
เอา
แล้วสิเอากูเข่าแล้วตายเด้ออยาเข่า
ขายเอา ขายเอาเอง
อย่าสิเอากูเข่าเด้อ
เจมอนขายหอยบะเนาะน้องพี่น้อง
โอ้ย
นักธุรกิจใหญ่ เนี่ย
เจ๊ตัวที่บ่เป็นของเจ้าเลยตาย
เออ เออเนาะนี่นะพี่เนาะอันนี้ก็คือลูกค้าซื้อซีนหมูลาวเนาะพี่เนาะซื้อเส้นเนาะ
เอาใหายอีเพชรเอาใหายอีเพชร
ปอ
เออ
นี่เนาะขาดช่องบอล บ่มีอีกบ่คน
เอามาอื่นจังให้เราแบเอาเงินน้ำมัน
เออเออบ่ยากหรอก นี่เนาะเจ้าบ่เอาบ่เจ้าแน่กระปุ่นก็มีเอาแม่ เอาซอยแน่กระปุ่นหัน
กูปิ้งชิ้นหมูอยู่นี่นี่นี่ก็ได้
เออเอารอดนี่มามาซื้อซอยจักอันนี่
ข้าวปุ้นนี่ยังข้าวปุ้นก็ยังยังอยู่กินอยู่แม่เอาบ่
เออแน่เฮ็ดก็มี จักไอเอิร์ธเอามาเอางาเลยก็ได้เอารถมาเด้อ เนาะพี่น้องลูกค้าเอารถนี่ขนมนี่ เจปูเขานะสิบพัน
อะไรฉัน
สิบ
เอาเอา
เออเอารถดึงเอารถ นี่เนาะ เจปูเขาเนาะ
เจ๊ปู
ขอบมุกขอบใจได้หลายนะจ้า ว่าอะไรแม่สแตม มาสินกับพี่นี่สินหมูนี่พี่เนาะ ขาดประมาณสามคนเนาะสื่อซอย ก็ดีกาจิเมื่อน่ะ โอ้ย ไม่จะได้ โอ้ยตายเลยแล้วนี่โอ้ยจิกุ้มปอดีมาสื่อซอยกัน เอาละ มาซื้อขนมกระต้มสดานแน่ไว้ไว้ นี่เอาไปใช้เบิดเงินพัน มา ซีนหมูกับพี่ไอ้ซีนหมูนี่ ไฟอันนั้นกินบ่ โอ้ย เพื่อจะได้เงินเนาะพี่เนาะแต่ละกีบ บอกกัน ชื่อวะซีนหมูนี่ ไปกับพี่เตอร์มีเงินแล้วพี่เนาะ วะเอิดมานี่อีกก่อน เอิดมานี่นะนะ
อุเด้อุเด้ อุเด้เขาฝากของมาให้
มานี่ พี่น้องพี่น้องมานี่ โอ้ไปหาหอยเนาะไปหา เอามาทุกก้อนแดงกินแดงนี่ เทียบ แห่แม่แล้วอีทีเออแม่ตอนนี้ อ้าวน้องพี่เนาะ โอ้ตายแล้วนี่ ไงเงาะเบิด เพื่อจะหาเงินได้แต่ละกีบได้พี่น้องเลย ขั้นดอกเบิ้งเนาะ แต่ว่า เมานะพี่น้องของพี่เด้อของพี่เด้อขออนุญาต แลนใส่คึบๆนะ เป็นจังไรน้องแก้ว
อ้วน
ม่วน พ่อเป็นมาม่วนแล้วพี่น้องเดี๋ยวว่าม่วน เบิ้งเบิ้ง ไปจะมาขี่รถไปตายโอ้สาวเกย์นะพี่น้อง เอานี่เนาะ กูว่าดี เนาะพี่น้อง ฮาซิมาเหาะคายไอ้โม่เนาะ มาแอป มามึงมาย่างนะไป มาพี่น้องแก้ว อ่าน้องพี่น้อง น้องแก้วป้านันส่วนน้องตายไปกินตำเนาะแต่ว่าบ่มีเงินพอกีบ เงินบ่มีพอกีบส่วนแล้วไปเพื่อ ไปกับบ่มีคือกัน
เพื่อจะ เพื่อจะเรียกเนาะ
มามานี่เนาะ ลูกค้าคนที่หาเนาะพี่เนาะ
ขายยังล่ะ
เออมันก็เบิ่งเอาตีหานี่ นี่เนาะ นี่โอ้อยู่แต่เหือแต่สะเด้อเจ๊เนาะเนาะ
ยังไงนี่
มีสิสิหมูกับรักแหละ เออ เอาเด้อมึงมึงเอาแนวหนึ่งมึงก็ต้องเอาแนวหนึ่งเด้อ
อย่าจ้า
เด็กกระปุด กระปุดก็จ้าเจะมาสักจับ ไปแลกกระนุ่ม กระลุยปี
ขนมอะไรเท่าไหร่
ซิปนี่แต่แนวซิปเบิร์ด ซิปเบิร์ดเลยนี่
ซื้อห้อยอะบ่เนี่ย
เออ อันนี้อันเจ็ด
ไม่รู้ชื่อว่า
อีหยังอันนี้ บ่หน้ามีหยังนี่
หน้าลูกชิ้น
เบิดแหละ
เออ
จักกูจะเอาอีหยัง
เอากระปุกนี่ไว้ต่ำ เอาละ
จะพูดถึงที่พันบ่
เออชิป
ไปเอาเงินกันตีเหรอ
เออ <laughs> ไปเอาเด้อ ทาได้เสมอ <laughs> ครับพี่เนาะ ของเขากับไก่สิเบิร์ดเลยเนาะย่างสี่หายางเนาะ
นี่เด้ดิลูกค้าสองสามคนผมมายืนเบิ่งทั้ง
ถิ่มโลกเมืองบาทเดียวเนาะ ยังไงน้องแก้วบ่อุดนุนซอยอายเนี่ยบ่
เขาบ่มีเงิน
<laughs> เมืองรอไซนี่กวักเลยเด้อ
จักสิให้ซื้ออีหยังกินคันว่ากระปุ่นก็ได้
เปลี่ยนธง
เขาจะจับเนาะพี่เนาะเด็กน้อย
บ่แม่นดอก
เนี่ยเนาะกินเหยื่อหั่นเด้เนาะกินเหยื่อมันอันนี้สงใจ
จอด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 
แล้วพาไปบีอักแล้ว
เบี้ยย่างกันนักกระดอก นี่เนาะ
มุนบ่ได้มันอันนี้บ่ น้องมาจากอเมริกา พ่อพ่อแปลว่าพ่อจะสิเราต่างหากก็สิขายเนาะแปลว่าคนมาเบิ่งคนบ้าเขากับเจ้าของ
มาขายของนี่ <laughs> นี่เด้เอาเอาไหมสีสีหมูกับมีได้ไหมเขียน ของไอเอิร์กนี่รถไม่เท่าไปเอามาขายเขาก็ได้เอามาให้ นี่เนาะ เอาบ่ บ่ เฮ็ดกะมิ
กินเยอะ
มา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  นี่เนาะ เออตึกขากัน เฮ้ยเฮ้ยใครอะเนาะ วักวักจอดจอดจอด จอดจอดจอด นี่มาซื้อของนี่ เออนี่เนาะ เอาได้ไหม
อีหยังมันจะมีอีหยังเบิดเบิดละอย่างแต่อันนี้
เครื่องใช้เบิดเหลือแต่เจ้าเนาะ
ก็จะกระปุกเนี่ยได้ สิพันแต่ว่า เออกระชิบพัดนั่นแหละ ชิบ
ก็เลยว่า
อ้าว
ไปขายหาวะ ขอบคุณขอบคุณ
สินไหมได้
ฮะ
มาตายเอาแต่แต่กูเด้อเด้อเด้อ
ยังเกาะ
ใช่ไหมค่ะ
โอ้เพิ่นว่า สาวโสดบ้านน้องแขกเนาะพี่น้องไม่สนใจเนาะ
มันบอกใส่เงินเอาให้กูเด้อ
โอ้ ย เออ
อ้าวบอกเลย
โอ้ ขาดอยู่
ได้ประมาณ หกสิบป่ะ สิจบคลิปบ่
เนาะพี่น้อง ไอเอิร์กเพิ่นก็เมื่อไอ้แล้วขายได้ประมาณสามถุง เพิ่นเอากัวมีให้ซีบเนาะ ซื้อว่าแซ่บ พี่น้องตอนนี้น้องแกะเพิ่นก็ ตำกระปุกเนาะกะจะขอเจ้าพี่กับซ้ำนี่เด้อ แต่อย่าอย่าลามาเด้อพี่น้องว่า เขาต่อของเป็นหยังน้องตายคือบุรุษ น้องตายก็บ่บ่บ่อยากรุดพี่น้องเพราะว่ากะขายเอากำไรบ่หลายเนาะกำไรนิดนิดเดียวพี่น้องแต่ก็ค่าน้ำมูกน้ำมันอิหยังอีกอีกอย่างเนาะเป็นของแม่เฒ่าไอเอิร์กบ่แม่นของไอเอิร์กเองเนาะไอเอิร์กเพิ่นขายให้แม่เฒ่าพี่น้อง น้องตายเป็นน้องไอเอิร์กกับบ่ฮานรุดพี่น้อง ถามว่าของน้องตายเองก็สิรุดอยู่อันนี้ก็ต่อไหลต่อดีต่อจนแบบว่าบ่ไหลหดทึดนะพี่น้อง ก็มีแต่มาซ้ำนี่เด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตายเด้อบ๊ายบาย